เมื่อเช้าทำโดนัทกุ้งมาครับวันนี้ชวนมาถ่ายรถไฟกันนะครับที่ศาลากลางครับ รถอยู่นู่นครับ
ไปที่จุด ที่ไป
ที่ไฟ
ศูนย์
ศูนย์ราชการจังหวัดสระแก้วมาแล้วครับมาแล้วครับ
ไม้กั้นนะครับ
ตรงนั้นไม้ข้างกันนะครับเราไปถ่ายวันก่อนนี่วันสุดท้ายนะครับจะมาถ่ายพรุ่งนี้เช้าเราไปถ่ายโยสกานะครับตับคลิปอยู่พอดีมาแล้วครับพระเอกของเราครับหัวรถก็คือหัวรถจักรครับอันนี้โบคนใต้ครับเราก็คนใต้นะครับไปใหญ่ปืนโจ้ครับ
ก็ประมาณสัก สงขลาครับรถคันนี้ครับ สงขลาบ้านเรานะฮะ
พูดมาแล้วครับพูดมาแล้วครับ มาหัวเปล่าครับมาหัวเปล่า
มีตู้มาด้วย น้ำตาลนะ
นำกระบวนโดย
โอ้หัวใหม่ครับหัวนี้ครับหัวใหม่นะเปลี่ยน1 4 1 4 6
ติดติด มาครับเราฟอตอเห็นไหมครับ
4146 แน่นอนนะครับมาแล้วครับ4146ครับ
4226ครับ
4146คอยดู44นะครับ 4409แล้วครับ
4408 4408
4408บ๊ายบาย4408นะครับจอดนะครับ ไปแล้วครับ มันจอดไกลอยู่นะครับ มันจอดไกลอยู่นะครับ
ผู้ตายอยู่นู่นครับ
เดี๋ยวเราก็จะเดินไปนิดนึง
เดี๋ยวไปสักนิดนึงครับเดี๋ยวไปนิดนึงครับดีแล้วครับปุ้นครับ
ตรง
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล
บ๊ายบายค้รับ
ว มีดังร้องเงี้ยแน่ๆนะครับ
ไปแล้วครับมุดแล้วครับ ไปเลยไปเลย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
แสดงว่าต้องเป็น4408ตอนนี้นะครับ
ครับไปครับ 4408แล้วครับไปแล้วครับ บ๊ายบาย
จับกล้องครับจับกล้องก็มีเด็กแล้วครับกระบวนนี้ครับมีเด็กครับ
ครับครับครับนี่ครับมีเด็กครับนี่ครับ ผู้ในท้ายนะกรุงเทพอรัญญประเทศนะครับ
ถ้ามาจากกรุงเทพครับผู้โดยสารมาจากกรุงเทพแล้วก็ทุกที่ครับ
บ๊ายบายครับพี่
บ๊ายบาย
โชคดีครับ
ไปแล้วครับตู้สุดท้ายแล้วครับไปแล้วครับพนักงานครับ
บายครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
โอ้ เล่นเนี่ยนะครับ นี่ครับมีเสาหลักเขต